ทุกคนวันนี้เราจะมาป้ายยาเจ้าเครื่องนี้เลยจ้า น้องก็คือเครื่องบดสับอเนกประสงค์ไร้สายนะคะ เครื่องนี้เราได้มาจากใน TikTok Shop นะ ค่าตัวน้องเนี่ย100กว่าบาทเอง แต่อยากจะบอกเลยว่าความสามารถของน้องเกินค่าตัวมากๆ เพราะนอกจากน้องจะใช้งานง่ายแล้วนะ สิ่งสำคัญสำหรับเราเลยก็คือล้างง่ายมากนะ ตั้งแต่มีเครื่องนี้บอกตามตรงว่าไม่ได้ใช้เครื่องใหญ่ที่บ้านเลยจ้า แล้วเราลองเอาพริกกระเทียมลงไปปั่นแบบทั้งเม็ดไม่มีการหั่นใดๆทั้งสิ้นนะ ดูดิ น้องปั่นออกมาได้แบบละเอียดมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเนี่ยคือเครื่องไร้สาย ตั้งแต่ซื้อมาเราใช้งานไปเป็น10ครั้งแล้วนะ แต่ยังไม่เคยเอาไปชาร์จแบตเลยอะ อ่ะแล้วเรามาดูความสามารถต่อไปของน้องนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เขาเคลมว่าสามารถบดเนื้อสัตว์ได้ก็ใส่ไปเลยจ้า อันนี้เรากดไปไม่ถึง 20 วินะ เนื้อหมูคือละเอียดไวมาก ใครที่ไม่ชอบซื้อหมูสับตามตลาดนะ เพราะว่าไม่ชอบที่มันมีมันเยอะหรือว่าห่วงเรื่องความสะอาดเนี่ย ก็ลองเอาเครื่องนี้ไปใช้ดูนะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เห็นไหมเนื้อหมูที่เราได้ก็คือแบบละเอียดดีมากเลยอะใครสนใจก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะ บอกเลยว่าน้องเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ